สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแพนอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนับ 41-100 ค่ะ การอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ เด็กๆ คะ มาดูตัวอย่างได้เลยนะคะ ในวันนี้คุณครูได้ยกจำนวน 78 มาให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าช่องตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเขาเขียนกันอย่างไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ ช่องตัวเลขฮินดูอาราบิก 78 จะเขียนในรูปของสีเขียว 78 ในช่องตัวเลขไทย จะเขียนสีม่วง ส่วนตัวหนังสือ 78 จะเขียนสีแดงค่ะ ต่อไปมาดูค่าประจำหลักนะคะ ตัวอย่างของค่าประจำหลัก ในวันนี้คุณครูยกจำนวนมาให้เด็กๆดูคือ 69 ซึ่ง 9 จะอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น 9 ส่วน 6 จะอยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 60 ค่ะ เด็กๆ คะ สังเกตดูดีๆนะคะ ว่าสีของแต่ละหลักจะไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาดูหัวข้อการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับค่ะ ตัวอย่างนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูได้ยกจำนวนมาให้เด็กๆดู2จำนวนค่ะ คือ 85 และ 57 ซึ่ง 85 จะอยู่ในช่องสีส้ม และ 57 จะอยู่ในช่องสีฟ้าค่ะ เด็กๆ คะ ช่วยคุณครูหน่อยได้ไหมคะว่าเราจะเอาเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับมาใส่ลงไปดี ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เครื่องหมายที่เราจะนำลงมาใส่ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าจำนวนตัวเลข2จำนวนที่คุณครูยกมาให้จะมีค่าไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อของการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าค่ะ ตัวอย่างนะคะ วันนี้คุณครูก็มีจำนวนที่ยกตัวอย่างมาให้ดู 2 จำนวนค่ะ คือ 49 แล้วก็ 65 ค่ะ 49 จะอยู่ในช่องสีฟ้า และ 65 จะอยู่ในช่องสีเขียว เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เรามาช่วยกันดีกว่า ว่าเราจะเอาเครื่องหมายอะไรลงมาใส่ดีนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เราจะเอาเครื่องหมายน้อยกว่ามาใส่ค่ะ เพราะว่า 49 น้อยกว่า 65 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแพนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ